แซมขับรถไปตามสนามแข่งด้วยความเร็ว สองร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เราไถลไปตามทางเลี้ยว ฉันจับที่นั่งแน่น และแซมก็ตะโกนบอกให้ฉันกระโดดลงจากรถตอนนี้ อะไรนะ ทันใดนั้นเมื่อถึงทางโค้ง แซมก็ชะลอรถลงอย่างกระทันหัน จนหน้าผากฉันชนเข้ากับกระจก ทำบ้าอะไรเนี่ย แซมกดปุ่มเปิดประตูฉุกเฉิน เขาจะทำอะไร พระเจ้า ฉันจะหลุดออกจากที่นั่ง เขาผลักฉันอย่างแรง ฉันบินออกไปทันที และชนเข้ากับอะไรบางอย่าง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย การมองเห็นของฉันมืดลง ภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือสีหน้าที่บ้าคลั่งของแซม แต่ฉันรักเขาก็เพราะความบ้าคลั่งและความหลงใหลในการแข่งรถของเขา เราพบกันที่งานแข่งรถ ซึ่งฉันกำลังทำรายงานข่าวทางทีวี ฉันชอบรถแข่งตั้งแต่เด็ก และเคยดูกับพ่อทุกสุดสัปดาห์ ระหว่างการถ่ายทอดสด จู่ๆฝนก็เริ่มตก และลมพัดแรงจากนั้นแซมหนึ่งในนักแข่งที่เก่งที่สุดในประเทศก็เข้ามาหาฉัน เขากางร่มให้ฉันและชวนฉันไปทานอาหารกลางวันด้วยกัน ฉันมีความสุขมาก ฉันไม่อยากจะเชื่อ และพยายามค้นหาความจริงที่เขาเข้าหาฉัน เพราะฉันไม่เคยโชคดีเรื่องผู้ชายเลย แต่แซมใจดี และมีอารมณ์ขันที่ยอดเยี่ยม เย็นวันนั้นฉันก็รู้ว่าฉันเริ่มตกหลุมรัก สัปดาห์ต่อมาเขาขอให้ฉันย้ายไปอยู่กับเขา มันเหมือนกับฝันดีที่ฉันไม่อยากตื่นฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังจากผิดหวังมามากมาย ในที่สุดฉันก็ได้เจอคนดีๆ ฉันจึงเปิดรับโอกาสนี้และย้ายไปอยู่กับแซม ในคืนแรกของเราที่อยู่ด้วยกัน เราทานอาหารค่ำสุดโรแมนติกด้วยกัน แต่เขาดูกังวลและหลบตาฉันจนฉันเริ่มเกรง เกิดอะไรขึ้น แซมบอกว่าเขามีเรื่องจะสารภาพ และเขาเข้าใจถ้าฉันจะทิ้งเขาหลังจากนี้ ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจฉันพร้อมที่จะฟังว่าเขานอกใจแล้ว แต่แซมพูดถึงเรื่องอื่น ความจริงก็คือเขาไม่สามารถมีลูกได้ ทีแรกฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ฉันอยากมีลูกมาตลอด ดวงตาของฉันเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันร้องไห้ทั้งคืน และแซมก็นั่งปลอบฉันอยู่ข้างๆ นี่เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากมาก แต่ฉันรู้ว่าไม่เคยมีใครดีกับฉันแบบนี้ และแม้ว่าฉันฝันอยากจะมีลูก แต่ฉันเข้าใจดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่มีความสุข หลังจากชั่งน้ำหนักทุกอย่างแล้ว ฉันตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะอยู่กับแซม สิ่งสำคัญคือเรารักกัน และเราก็รักอุปการะเด็กได้ แซมถึงกับน้ำตาซึม เขาบอกว่าฉันจะไม่เสียใจที่เลือกเขา และเขาจะพิสูจน์ด้วยการกระทำ แซมทำอาหารเช้าให้ฉันทุกวัน ดูแลฉันและชอบให้ของขวัญฉันฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก เมื่อการแข่งขันชิงแชมป์รายการสำคัญแห่งปีใกล้เข้ามา แซมใช้เวลาฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันพยายามสนับสนุนเขา แต่เขามักกลับบ้านมาในสภาพที่เหนื่อย และอารมณ์บูดบึ้ง ครั้งหนึ่งเขาถึงกับขึ้นเสียงใส่ฉัน เมื่อฉันชวนเขาไปนั่งรถเล่นในตอนเย็น ฉันเสียใจมาก นอกจากนี้แซมไม่เคยพาฉันไปสนามแข่งกับเขาเลย ขณะที่นักแข่งคนอื่นๆ พาแฟนสาวไปด้วยบ่อยๆ แซมเหินห่างจากฉันทุกวัน และฉันตัดสินใจที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ถ้าเขาให้ความสำคัญกับรถแข่งมากกว่าฉันจริงๆ ก็คงจะได้รู้กัน ฉันมาถึงสนามก่อนการแข่งขันเริ่มหลายชั่วโมง แซมอยู่ที่นี่แล้ว กำลังดื่มมิลค์เชคข้างรถสปอร์ตของเขา แล้วฉันก็เกิดไอเดียขึ้นมา ฉันตัดสินใจขึ้นรถเพื่อเซอร์ไพรส์เขา แต่แซมไม่ออกห่างจากรถของเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียว ให้ตายสิ โชคดีที่ฉันสังเกตเห็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่งกำลังขอร้องการ์ดไม่ให้ปล่อยพวกเธอเข้าสนาม ถ้าหากว่า ฉันหยิบบัตรประจำตัวของฉัน แล้วเดินไปหาเจ้าหน้าที่บอกว่าพวกเธอเป็นเด็กฝึกงานของฉัน เขาพยักหน้าตกลง สาวๆดีใจมากจนแทบจะกอดฉัน โปรดเงียบก่อน ฉันอยากขอให้พวกคุณช่วยอะไรบางอย่าง พวกคุณเห็นแซมที่เป็นนักแข่งรถคนนั้นไหม พวกคุณไปขอเซลฟี่กับเขาได้ไหมล่ะ พวกสาวๆมองหน้ากันอย่างมึนงง แต่ก็รีบวิ่งไปหาแซมทันที และเขาไม่เคยปฏิเสธที่จะเซลฟี่กับแฟนๆ ระหว่างที่พวกเขาถ่ายรูป ฉันแอบไปที่รถและปีนเข้าไปข้างใน ฉันไม่เคยชินกับความคับแคบของรถเลย ฉันซ่อนตัวอยู่หลังเบาะคนขับได้ทันเวลาพอดีกับที่แซมเข้ามาอยู่หลังพวงมาลัย ฉันรอคอยที่จะเห็นเขาเซอร์ไพรส์ด้วยความดีใจที่ฉันมาปรากฏตัว แต่ว่าให้ตายสิ เขากำลังจะเดินทางไปสนามแข่งแล้ว แซมเริ่มเร่งความเร็ว และฉันก็ได้ยินเขาสบถ รถเร่งได้ไม่สุด มันเป็นเพราะฉัน น้ำหนักของฉันทำให้ทุกอย่างช้าลง ไม่ได้การแล้ว ฉันรีบออกจากที่ซ่อนด้วยสีหน้าสำนึกผิด ส่วนแซมก็เบี่ยงตัวออกอย่างตกใจ เราเกือบชนรั้วแล้ว แต่เขาตั้งสติได้ทัน และตะโกนต่อว่าฉัน เพราะฉันกำลังจะทำให้เขาแพ้ด้วยเรื่องไร้สาระของฉัน ฉันกำลังตัวสั่นแล้วจะทำยังไงต่อดี แซมพูดเย็นชาว่าเขาจะลดความเร็ว และในตอนนั้นเองฉันจะต้องกระโดดออกจากรถ นี่มันเรื่องตลกใช่ไหม คุณมันงี่เง่า ฉันจะบาดเจ็บนะ ทันใดนั้นแซมก็เปิดประตู แล้วผลักฉันออกจากรถอย่างสุดกำลัง ฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งในห้องพยาบาล พระเจ้า มือของฉันไม่มีความรู้สึกอะไรเลย และฉันก็ขยับตัวไม่ได้เลย เหตุการณ์ทั้งหมดแวบเข้ามาในหัว และฉันก็รู้สึกโกรธแซมมาก ฉันเกลียดเขา สำหรับเขาชัยชนะจากการแข่งขันสำคัญกว่าชีวิตของฉัน แล้วฉันก็ได้ยินเสียงจากข่าวที่เปิดอยู่ในวอร์ด เป็นเสียงที่คุ้นเคย แซมอยู่บนหน้าจอด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข ทุกคนกำลังแสดงความยินดีกับเขาที่ชนะการแข่งขัน และได้รับรางวัลเงินสดสองล้านเหรียญ เขาเกือบจะฆ่าฉันเพื่อเงินงั้นเหรอ ฉันรู้สึกหมดแรงและโกรธผสมปนเปกัน เขากล้าดียังไง ยิ่งกว่านั้น ฉันหลงเชื่อคำโกหกของเขาได้ยังไง แล้วก็มีพยาบาลเข้ามาในห้องแจ้งว่ามีคนมาหาฉัน ฉันหันไปทางประตูและเห็นแซม คนบ้า คุณยังกล้ามาเจอฉันอีก แซมมาพร้อมกับช่อดอกไม้ขนาดใหญ่ เขาคุกเข่าลงอ้อนวอนขอให้ฉันอภัยให้เขา สายไปแล้ว ไปให้พ้นได้โปรด อุปกรณ์ที่อยู่เหนือเตียงของฉันเริ่มส่งเสียงดัง แล้วแพทย์ก็เข้ามาทันที เขาบอกให้แซมออกไปก่อน ตอนนี้ฉันไม่ควรมีอะไรให้มากระทบจิตใจ แซมจากไป แต่เขาไม่ได้หยุดพยายามที่จะเจอฉัน เขาทั้งส่งของขวัญผ่านพยาบาล และเขียนข้อความขอให้ฉันรับฟังเขา ฉันรู้สึกแย่เมื่อคิดว่าจะต้องพูดคุยกับเขา แต่ความพยายามของเขาทำให้ฉันประหลาดใจ ก็ได้ให้เขาเข้ามา แต่เขาคิดว่าจะบอกอะไรกับฉันได้ ฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา แซมก็มาที่ห้อง เขาคุกเข่าลงที่หน้าเตียงของฉันทันที และจับมือฉัน มองตาฉัน เขาบอกว่าเขามีอะไรบางอย่างจะบอกฉัน ท้องของฉันเย็นวาบ แซมบอกว่ามันเกี่ยวกับแคโรไลน์ อดีตแฟนสาวของเขา เดี๋ยวก่อน นี่คือข่าวของคุณ โอ้พระเจ้า คุณสองคนกลับมาคืนดีกันสินะ แซมก้มหน้าและบอกว่าเธอท้องกับเขา ฉันไม่อยากเชื่อเลย เป็นไปได้ยังไง คุณไม่สามารถมีลูกได้นี่นา แซมเริ่มพูดอธิบายว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งในล้าน และเขาเองก็ไม่อยากเชื่อ แต่ผล ดี เอ็น เอ ยืนยันได้ สิ่งที่เขาพูดทำให้ฉันอึ้ง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ปรากฏว่าแคโรไลน์ป่วยหนักและต้องการได้รับการปลูกถ่ายตับ แต่ครอบครัวของเธอไม่มีเงิน ถ้าฉันไม่ช่วยเธอ เธอจะต้องตายพร้อมกับลูก แซมอธิบายเสียงเบา เพราะแบบนี้เขาจึงต้องชนะและได้รับเงินรางวัลนั้น ฉันอึ้งมากจริงๆ ทำไมเขาไม่บอกทุกอย่างกับฉัน เราสามารถช่วยกันแก้ปัญหาได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกทำลายลง แซมเอาแต่พูดว่าเขาไม่รู้ว่าจะบอกฉันยังไงดี เพราะฉันคงทิ้งเขาไปทันทีที่รู้ และเขาไม่อยากเสียฉันไป แต่สิ่งที่เขาทำกลับยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก แซมจับมือฉันและกระซิบบอกว่าถ้าฉันไม่อยากเจอเขาอีก เขาก็จะไม่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตฉันอีก ฉันไม่มีเรี่ยวแรงจะตอบ เขาจึงจากไป และฉันก็นอนอยู่ตรงนั้น ในหัวว่างเปล่า ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะจากห้องข้างๆ และมันก็เหมือนเกิดไฟฟ้าช็อต ฉันรู้ว่าแซมทำถูกแล้วที่ตัดสินใจช่วยลูกของเขา เราต้องให้เงินทันทีเพื่อที่แคโรไลน์จะได้ผ่าตัด ฉันส่งข้อความหาแซมด้วยมือที่สั่นเทา แซม ฉันอยากให้คุณมีความสุข โปรดทำทุกอย่างที่คุณต้องการเพื่อให้แน่ใจว่าลูกน้อยของคุณจะปลอดภัย ฉันออกจากโรงพยาบาลในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา และแซมมารับฉันขึ้นรถของเขาเพื่อพาฉันไปโรงพยาบาลอื่น ที่ซึ่งการผ่าตัดของแคโรไลน์จะเกิดขึ้น ฉันยังอ่อนเพลียอยู่ แต่สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของฉันคือ ขอให้การผ่าตัดสำเร็จ การรอคอยทำให้ฉันแทบบ้า ฉันไม่สามารถสงบลงได้เลย และแซมก็กังวลมากเช่นกัน แต่ถึงแม้จะอยู่ในสภาพนี้ เขาก็ไม่ยอมปล่อยมือฉัน และบอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีสี่ชั่วโมงต่อมา ในที่สุดหมอก็ออกมาจากห้องผ่าตัด เป็นไงบ้างคะหมอ สายตาของเขาทำให้ฉันหยุดนิ่ง หมอบอกว่าพวกเขาทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว แต่พวกเขาช่วยแคโรไลน์ไว้ไม่ได้ ฉันรู้สึกมืดมนเหลือเกิน และทำได้แค่บีบมือของแซมให้แน่นขึ้น เอาล่ะ ฉันพยายามรวบรวมสติและถามคำถามที่กลัวที่สุด แล้วลูกล่ะคะ หมอบอกว่าตอนนี้เด็กหญิงกำลังอยู่ภายใต้การดูแลพิเศษ แต่อาการของเธอคงที่ดี ฉันแทบจะหมดสติเพราะความตื่นเต้น แต่แซมพยุงฉันไว้ เขาตกตะลึงกับข่าวนี้เช่นกัน และไม่อยากเชื่อว่าเขากำลังจะได้เป็นพ่อคนแล้ว หลังจากที่รู้ตัวว่ามีลูกไม่ได้ เขาก็ไม่กล้าคิดถึงเรื่องนี้อีก ฉันรู้ว่าเขาเจ็บปวดกับการจากไปของแคโรไลน์ และฉันก็กอดเขาแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันเอนตัวไปหาแซม และกระซิบบอกเขาว่าเราจะไม่มอบลูกให้ใคร แซมกอดฉันแน่นและบอกว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่มีฉันเคียงข้าง ฉันคิดได้แล้วว่าการรู้จักให้อภัยนั้นสำคัญแค่ไหน และตอนนี้ฉันก็มีทุกสิ่งที่ฉันฝันถึง สามีที่ฉันรักมาก และลูกที่รักของเรา คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามสนับสนุนช่องนี้ ขอบคุณค่ะ ดีใจสุดๆที่ได้เจอพ่อแม่พีท เราเข้าใกล้บ้านแล้ว และพ่อแม่ของเขารอพบเราที่หน้าประตู เมื่อเราเข้าใกล้อีกนิดฉันสามารถเห็นใบหน้าของพวกเขาได้ โอ้พระเจ้า พวกเขาคือคนที่ฉันยอมเป็นแม่อุ้มบุญ อุ้มลูกของพวกเขา แน่นอนว่าพีทไม่รู้อะไรเลย ฉันต้องทำสิ่งนี้เพื่อจ่ายค่ารักษาน้องสาวของฉัน มิลาน่า ต้องการการปลูกถ่ายไตแบบฉุกเฉิน หมอสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด แต่ฉันต้องหาเงิน พ่อแม่เราเสียไปนานแล้ว และเราไม่มีใคร แต่มันเป็นเงินมหาศาลมาก ฉันจะหามันได้มากขนาดนั้นจากไหน ฉันใช้เวลาทั้งวันในการหางานจนเกือบหมดหวัง แล้วฉันก็เจอโฆษณาเกี่ยวกับการหาแม่อุ้มบุญให้คู่สามีภรรยาสูงอายุ พวกเขาเสนอเงินจำนวนมากสำหรับงานนี้ ฉันได้ผ่านการตรวจและขั้นตอนบางอย่างมากมาย และไม่นานหมอก็บอกว่าฉันท้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันทำไปแล้ว และฉันก็เต็มใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยน้องสาวของฉัน เมื่อพ่อแม่จากไป เรามีกันแค่สองคน เราสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันและช่วยเหลือกัน ฉันได้รับเงินล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก และนำเงินไปที่โรงพยาบาลทันที ฉันไม่ได้บอกอะไรพีทแฟนของฉันเลย ฉันกลัวว่าเขาจะทิ้งฉันไปทันที ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ ฉันต้องโกหกว่าฉันกำลังจะออกไปนอกเมืองเป็นเวลาหนึ่งปี เพื่อเตรียมตัวเข้ามหาลัย และเขาก็เชื่อ พีทเป็นรักแรกของฉัน ฉันอยากแต่งงานกับเขา และตอนนี้เขาจะแนะนำฉันให้พ่อแม่ของเขารู้จัก มันน่าตื่นเต้นมาก แต่เราเป็นมากกว่าคนรู้จัก ใครจะคิดว่าฉันกำลังอุ้มเด็กให้พวกเขา ด้วยความตกใจ ฉันบอกพีทว่าฉันท้องเสีย และขอกลับบ้านด่วน แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น สายจากพีท ฉันเตรียมตัวรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด แต่เขาบอกว่าเขาเข้าใจดีว่าการได้พบกับพ่อแม่ของสามีในอนาคต จะต้องเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น จากนั้นเขาก็เสริมว่าวันนี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ในการทำความคุ้นเคย พวกเขาเพิ่งทะเลาะกับเขาครั้งใหญ่ จากนั้นพีทก็เสนอตัวช่วยฉันย้ายออกจากเมือง แต่ฉันยืนยันว่าฉันจะจัดการเองได้ วันรุ่งขึ้น ฉันย้ายของทั้งหมดไปที่บ้านนอกเมือง ทันทีที่ฉันเริ่มจัดของ ฉันก็รู้สึกคิดถึงพีทแล้ว แต่ฉันตรวจสอบตัวเอง ตราบใดที่เขาไม่ทราบเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของฉัน มันเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะรักษาความสัมพันธ์ของเราไว้ได้ ฉันนอนเล่นบนโซฟาอ่านหนังสือ มีเสียงกริ่งประตูดังขึ้น ใครกันนะ ฉันไปเปิดประตูอย่างสับสน และเห็นพีทบอกว่าเขาอยากอยู่กับฉัน และเขาจะไม่รบกวนการเตรียมตัวเข้ามหาลัยของฉันแน่นอน ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ผู้หญิงทุกคนที่เจอแบบนี้คงมีความสุข แต่ฉันกลัวเขาจะรู้เรื่องการท้องของฉันในไม่ช้า ด้วยความกังวล ฉันพยายามบอกเขาว่าเขาคงเบื่อที่นี่ เพราะมันไม่มีคลับ แต่พีทบอกว่าไม่ต้องกังวล เพื่อนของเขาขับรถมาเองได้ และคืนนี้จะมีปาร์ตี้แรกสำหรับบ้านใหม่ ฉันอยากที่จะร้องไห้ แต่ฉันตัดสินใจว่าจะบอกให้พีทกลับบ้านทันทีหลังจากงานเลี้ยง ฉันต้องอยู่ที่นี่คนเดียว เมื่อแขกมารวมตัวกันแล้ว พีทเสนอให้เจ้าบ้านดื่ม ทุกสายตาหันมาที่ฉัน ฉันแทบไม่สามารถเก็บความกังวลไว้ได้ ฉันดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ ฉันขอน้ำดื่มเพื่อคลายความเกรงเครียด พีทตอบอย่างหัวเสียว่าไม่เคยรู้เลยว่าฉันรักษาสุขภาพ จากนั้นอาชีพเพื่อนสนิทของเขาก็มาหาฉัน ฉันเคยเห็นเขาสองสามครั้งก่อนหน้านี้ ทุกคนบอกว่าเขาเป็นคนดี และอาชีก็มาพร้อมกับน้ำในแก้วด้วย เขาบอกว่าเพื่อให้สนุกไม่จำเป็นต้องดื่มก็ได้ แต่แล้วพีทก็เข้ามาและบอกว่าเขารู้วิธีที่จะทำให้ฉันอารมณ์ดี เขาสั่งอาหารอินเดียที่ฉันชอบมาด้วย แต่กลิ่นเครื่องแกงทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายจนต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำทันที เมื่อฉันกลับมา พีทก็ถามอย่างโกรธโกรธว่าฉันเป็นอะไรกันแน่ ฉันลังเลไม่กล้าบอก เขาจึงกลับไปหาแขกของเขา นี่ไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงเรื่องที่ฉันอยากอยู่คนเดียวแน่นอน พีทกำลังโกรธ แต่มันไม่มีช่วงเวลาเหมาะสมที่จะให้พีทจากไป เมื่อเวลาผ่านไป ท้องของฉันเติบโตขึ้น และฮอร์โมนก็ทำให้อารมณ์ของฉันแปรปรวนสุดๆ เช้าวันหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาในสภาพที่แย่มาก ขาของฉันบวมและเจ็บที่หน้าอก แล้วฉันก็เห็นข้อความที่ไม่ได้รับในโทรศัพท์ของฉัน มันมาจากพีท อย่าลืมนะ นี่เป็นวันครบรอบแต่งงานของพ่อแม่ฉัน พบกันตอนหนึ่งทุ่ม ฉันหวังว่าคราวนี้เราจะได้ทำความรู้จักกัน ให้ตายเถอะ ฉันสัญญาว่าจะไป ตอนนี้ฉันไม่สามารถหนีได้อย่างแน่นอน ดังนั้นฉันต้องแน่ใจว่าพวกเขาจะจำฉันไม่ได้ ด้วยความสิ้นหวัง ฉันใส่เสื้อสเวตเตอร์ตัวเก่าที่หลวมโพรก ฉันผูกผ้ารอบหัวและสวมแว่นกันแดด พีทกลับมาและมองฉัน จะแต่งตัวแบบนี้เหรอ แต่ฉันตอบไปว่าไม่มีเวลาเปลี่ยน พ่อแม่ของพีทมองหน้ากันแปลกๆตลอดมื้อค่ำ พวกเขาจำฉันได้หรือเปล่า และในที่สุดแม่ของเขาก็บอกว่าพวกเขากำลังมีข่าวดี พวกเขากำลังจะมีลูก พีทผงะ เขาไม่เข้าใจว่ามันเป็นไปได้ยังไง แต่แม่ของเขาพูดตะกุตะกะว่าพวกเขามีแม่อุ้มบุญที่ดีเยี่ยม และเธอก็มีน้องชายหรือน้องสาวในอนาคตของเขาในท้องแล้ว เฮ้อ พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นฉัน แล้วพีทก็พูดพร้อมหัวเราะเบาๆว่ามีแต่คนงี่เง่าเท่านั้นที่ยอมอุ้มลูกของคนอื่นเพื่อเงิน เขาจะเข้าใจอะไร ฉันกรีดร้องว่าเขาคิดผิด แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ฉันวิ่งออกไปที่ถนน พีทตามฉันมา และเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วกับความแปรปรวนของฉัน เราแยกกันดีกว่า และหยุดพักจากกันสักพัก อะไรนะ พีทเสริมอีกว่าเขาจะไปอยู่กับอาชีพเพื่อนของเขาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น แต่บางทีแบบนี้อาจจะดีกว่า เพราะถ้าเราเลิกกันพีทจะได้ไม่เห็นว่าท้องของฉันโตขึ้น เมื่อถึงบ้านพีทเก็บข้าวของและจากไปทันที อาชีรอเขาอยู่นอกบ้าน ฉันไปอาบน้ำเพื่อผ่อนคลาย จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงดังที่โถงทางเดิน พีทกลับมาหรือเปล่า ของของฉันอยู่ในห้องนอน เขาจะเห็นท้องของฉัน ฉันใส่ชุดคลุมและแอบเข้าไปในห้องนั่งเล่น ฉันกลั้นหายใจพยายามเคลื่อนไหวให้เงียบที่สุด แต่ฉันแทบจะขยับขาที่บวมไม่ได้ แล้วฉันก็เห็นอาชีเพื่อนของพีทยืนอยู่ตรงหน้า ฉันตะลึง เขาอธิบายว่าพีทลืมเสื้อและขอให้เขามาเอา เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอฉัน เขามองมาที่ท้องของฉัน มันสามารถมองเห็นได้ชัดเจนภายใต้เสื้อคลุม ให้ตายสิ เขาจะต้องบอกพีท ฉันรู้สึกเวียนหัวเพราะความกลัวจนล้มลง อาชีวิ่งมาหาฉันทันที และช่วยฉันนั่งลงบนโซฟา น้ำตาคลอเบ้า อาชี ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงใคร และฉันก็บอกเขาว่าฉันอุ้มลูกของคนอื่นเพื่อช่วยน้องสาวของฉัน หลังจากนั้นอาชีจ้องไปที่จุดหนึ่งเป็นเวลานานและเงียบ ฉันไม่ควรพูดเลย แต่เขาก็พูดคำที่ทำให้ฉันสั่นสะท้าน เขาบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เขารัก เขาจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเช่นกัน แล้วอาชีก็พบว่าขาของฉันบวมมาก เขาบอกว่าตอนที่แม่ท้องน้องชาย เขามักจะนวดให้เธอ เขาเสนอที่จะช่วยฉัน ฉันผงะแต่ก็ตกลง เพราะขาของฉันเจ็บมากจริงๆ และขณะที่อาชีเริ่มนวด อาชีทำอะไรนานจัง เป็นเสียงพีท เขาอยู่ในห้องและเห็นทุกอย่าง พีทโกรธมาก เขาตะโกนว่าเขาไม่แปลกใจเลยสักนิดที่ฉันนอกใจเขา พีท เดี๋ยวก่อน คุณเข้าใจผิด เหมือนโลกทั้งใบถล่ม จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ฉันโทรหาพีทตลอดสัปดาห์ต่อมา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะบล็อกฉัน ฉันอยู่ในสภาพที่แย่มาก แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องตั้งสติ อย่างน้อยก็เพื่อประโยชน์ของมิลาน่า น้องสาวของฉัน ฉันพยายามจะลุกจากเตียง แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ชั้นล่าง พีทหรือเปล่า แต่เป็นอาชี เขาเอาผลไม้มาให้ฉัน ฉันถามเขาเกี่ยวกับพีท เขายังโกรธฉันอยู่หรือเปล่า จากนั้นอาชีก็จับมือฉัน และบอกว่าฉันไม่ต้องการพีท ทุกอย่างจะเรียบร้อยและอาชีจะดูแลฉันเอง แต่พีทเข้าใจผิด ฉันไม่ได้นอกใจเขา ฉันแค่อุ้มลูกเพื่อช่วยน้องสาวเท่านั้น และฉันไม่ได้ไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลมานานแล้ว และทันใดนั้น อาชีก็พูดว่า แล้วเราจะรออะไรล่ะ ไปกันเถอะ ฉันแอบเสียใจที่พีทไม่เคยสนใจน้องสาวฉันเลย พีทมักจะพูดว่าคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วชวนฉันไปงานเลี้ยงต่างๆ ฉันตกลง และอาชีกับฉันก็ไปโรงพยาบาล และเมื่อฉันเข้าไปในห้องเท่านั้น ในที่สุดน้องสาวของฉันก็รู้สึกตัว แต่หมอที่ยืนอยู่ข้างเตียงของมิลาน่าเขาบอกฉันว่าอย่าดีใจเกินไป อาการของมิลาน่าไม่คงที่ และอวัยวะใหม่อาจจะไม่ทำงาน แต่สิ่งสำคัญคือเธอตื่นแล้ว อาชีและฉันไปเยี่ยมมิลาน่าเกือบทุกวัน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี เธอดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนแรกฉันกังวลเล็กน้อยว่า น้องสาวของฉันจะยอมรับอาชีได้ยังไง แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว ฉันมีความสุขมาก ฉันประหลาดใจที่ตัวเองดูเหมือนจะผูกพันกับอาชีด้วย วันหนึ่งเรากำลังเดินทางกลับจากโรงพยาบาล อาชีชวนฉันแวะกินข้าวเย็นที่ร้านกาแฟ ฉันลังเลเพราะนี่คือคาเฟ่โปรดของพีท ฉันไม่รู้จะทำยังไง แต่ฉันคิดว่าเรื่องของพีทเป็นอดีตไปแล้ว และฉันก็ตกลงที่จะไปที่นั่น และหลังจากเราสั่งอาหาร อาชีบอกอย่างเขินอายว่าชอบฉันมานานแล้ว ฉันสับสน อาชีบอกว่าเขาเปิดเผยไม่ได้เพราะพีท ฉันรู้สึกว่าแก้มตัวเองแดง ตอนนั้นเองที่ฉันเห็นพีทเข้ามาในร้านกาแฟ เขาโอบสาวผมบลอนด์ไว้ เขากล้ามาก จากนั้นฉันก็ได้รับข้อความโทรศัพท์จากโรงพยาบาล หมอบอกว่าไตยังไม่ทำงาน และมิลาน่าต้องการผู้บริจาครายใหม่อย่างเร่งด่วน ฉันพยายามจะลุกขึ้น และทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกว่าน้ำคร่ำจะแตก ฉันเสียศูนย์อีกครั้ง และทุกอย่างก็ตกอยู่ในความมืด ฉันตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล ไม่พบอาชีที่ไหนเลย และก็ไม่มีทารก แล้วมิลาน่าล่ะ พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น แต่แล้วประตูก็เปิดออก พ่อแม่ของพีทเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมเด็กทารกตัวเล็กแนบอก หมอยื่นตราซูเปอร์ฮีโร่ให้ฉันด้วย เป็นตราโปรดของมิลาน่า หมายความว่ายังไง หมอบอกว่าน้องสาวของฉันฟื้นจากการผ่าตัดครั้งที่สองแล้ว และยังขอให้ส่งตรานี้ให้ฉันด้วยเพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันไม่เข้าใจเลย เราทำสำเร็จแล้ว เราได้ผู้บริจาคเมื่อไหร่ หมอมองฉันอย่างประหลาดใจและบอกว่าเป็นเพื่อนของฉันที่ให้ไตกับเธอ อาชีเหรอ หมอพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้มฉัน หนึ่งเดือนต่อมา มิลาน่า อาร์ชี และฉันไปทะเลด้วยกัน ฉันมองไปที่คลื่น และคิดว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหนที่ความยากลำบากเป็นเพียงอดีต และตอนนี้มีชีวิตใหม่ที่มีความสุขรออยู่ข้างหน้าทั้งสามคน ฉันหันไปหาอาชีแล้วพูดว่าขอบคุณนะอาชี คุณคือซูเปอร์ฮีโร่ของฉัน มิลาน่ายิ้มอย่างร่าเริง ส่วนเด็กผู้หญิงที่ฉันให้กำเนิดมีชื่อว่ามิลาน่า บางครั้งเราก็ไปเยี่ยมเธอทั้งครอบครัว คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ กดติดตามและกดไลค์สนับสนุนช่องนี้ ขอบคุณค่ะ